สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับ พบกับบ่าวโทนครับ มื้อนี้รอบค่ำนะครับ พระจันทร์จะเต็มดวงแล้วพี่น้อง มื้ออื่นเต็มดวงนะครับ มื้อนี้ 14 ค่ำนะครับ มื้ออื่น 15 ค่ำ บรรยากาศยามค่ำครับ กับเมนูอาหารแลงนะครับ ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ นอกเหนือจากการขายหอมกระเทียมพริกแห้งนะครับ เฮาก็มีเมนูเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็คือคอหมูย่างกับลูกชิ้นทอดนะครับ ช่วงลูกค้าเสริมสวยว่างนะครับ แม่ค้าก็ทำหน้าสวยอยู่หน้าร้าน <laughs> ป๊าด ลูกชิ้นบกไปบักหลายหนึ่ง นี่คือเปิดร้านจักโมง
เปิดร้านบ่าย
<laughs>
เปิดบ่าย
เปิดร้านบ่าย 2 นะครับ เสียบลูกชิ้นตอนบ่าย 2 เสียบลูกชิ้นยังบ่แล้วอยู่ ต้องมาดังไฟย่างคอหมูอีก <laughs> ตอนนี้คอหมูย่างเหลือหูหนึ่งนะครับ กับหน้ากากสองชิ้นนะครับ เหลือหนึ่งหูนะครับ หนึ่งหูกับหน้ากากสองชิ้นนะครับ มาเลือกซื้อเลือกหานะครับ ผู้ใดสิเหมาก็มาเหมาเด้อ ตอนนี้ยังเหลือส่ำนี้ ถ้าบ่มีคนมาเหมาก็สิกินเองนะ <laughs> บ่ย่างหลายนะครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าย่างหลายเหลือเดี๋ยวมันสิอ้วน ถ้าเหลือเดี๋ยวมันสิอ้วนนะครับ ก็เลยย่างพอได้ขายนะครับ อยู่นี่ แล้วก็นี่ย่างบ่หลายนะครับ ย่างประมาณ แต่ว่าก็หมด เหลืออยู่ส่ำนี้แหละครับ ย่างไปหลายเติบ มื้อนี้ย่างหลายกว่ามื้อวานนะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าลูกค้าคือมื้อแรก มื้อแรกนั้นลูกค้ายังบ่ฮู้นะครับ ก็เลยย่างนิดหน่อยนะครับ ก็เลยหมดเร็ว มื้อที่สองเพิ่มขึ้นกะเหลือส่ำนี้ครับ มื้ออื่นย่างอีกนะครับ เพิ่มขึ้นอีก มื้ออื่นก็สิย่างเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เวลาก็สิเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ลูกชิ้นก็สิได้เปิดแต่เช้า ลูกชิ้นก็สิเปิดแต่เช้านะครับ หมูมื้ออื่นสิมีข้าวเหนียว สิมีนึ่งข้าวเหนียวนำนะครับ มื้อนี้นึ่งข้าวเหนียวบ่ทันก็เลยบ่มีข้าวเหนียวนะครับ แต่หมูปิ้งยามมื้อเช้านี่ต้องเบิ่งก่อนครับว่าจะไหวบ่นะครับ ตอนนี้ยังบ่ทันมีเวลาพอนะครับ ก็เลยบ่ทันได้ปิ้งยามมื้อเช้านะครับ ก็เลยเป็นย่างยามมื้อแลงแทนนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่บ่ย่างยามมื้อเช้าก็เพราะว่าตั้งใจสิออกตลาดเช้านะครับ สิออกตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดรอบเช้าจั่งซี้นะครับ ก็เลยบ่ได้ออก บ่ได้ย่างหมูยามมื้อเช้านะครับ สำหรับผู้ใดนะครับที่ต้องการหอมกระเทียมนะครับ ทักมาสอบถามได้ครับ หอมกระเทียมพริกแห้งนะครับ นี่ แบบปึงก็มีนะครับ 30 นะครับ หอมปึง แห้งดีครับ แห้งดี หัวสวยนะครับ สีสวยนะครับ หอมพันธุ์ก็มีนะครับ พันธุ์หอมแดง พันธุ์หอมแบ่ง ผู้ใดต้องการอยากได้ไปปลูก สอบถามได้นะครับ นี่ น้ำจิ้มลูกชิ้นก็จะหมดแล้วนะครับ เราจะเปิดแค่มีน้ำจิ้มนะครับวันนี้
เหลืออยู่แค่เนี้ย
คือน้ำจิ้มหมดเฮากะปิดร้านนะครับ
น้ำจิ้มเต็มเหยือกเลยใช่ไหม
น้ำจิ้มเต็มเหยือกนะครับ ตอนนี้หมดแล้วนะครับ ลูกชิ้นก็หมดไปหลายเติบนะครับ ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาจะขายดีนะครับ เพราะว่าลูกชิ้นปลานี่
กับเอ็นหมู
กินจั่งใดก็แซ่บ ตัวนี้เอ็นหมู ตัวนี้เอ็นเนื้อ ตัวนี้รมควัน ตัวนี้ไก่ ตัวนี้อะไร ฮะ อันนี้อะไรเหลืองๆ เนี่ย
ไก่
ไก่ขมิ้น อันนี้ไก่ขมิ้น เอ้า ก็มันเหลืองเนาะ
อันนี้หนังกรอบ อันนี้ไก่รมควัน
อันนี้รมควัน
ไก่รมควัน อันนี้หนังกรอบ
เอาบ่ บ่ นะครับ ข้าวสารก็มีขายนะครับ ข้าวสาร อาหารไก่ อาหารปลาก็มีนะครับ
ข้าวลืมผัวก็มีนะคะ
ข้าวลืมผัว
กินแซ่บแซ่บ กินจนลืมผัว
แซ่บจนลืมผัว
แม่น ข้าวเหนียวเนี่ย
เงือดไหล บ่แม่นไอ้นึ่ง ลงนึ่งให้ผัวจั่งซี้ ข้าวลงนึ่งให้ผัว ผัวหิวข้าวหลาย แล่นหนีติล่ะ ย้านผัวเตะ
บ่แม่น เพิ่นเอิ้นข้าวลืมผัว
ก็เลยลืมผัว
กินจนลืมผัวแซ่บจนลืมผัว
บ่มีดอก มีดอก
มี
เคยได้ยินดอกข้าวลืมผัวน่ะ เคยได้ยินแต่ผัก
ข้าวลืมผัวมี ลองเสิร์ชไปเบิ่ง
นี่นะครับ ลมวันนี้นะครับ ลมหนาวพร้อมเลยดิ <laughs> วันนี้เราต้องการปิดร้านแต่เว็นนะครับ มาเหมาให้หมดเลยนะครับ จะได้ปิดร้านแต่เว็นนะครับ เนื่องจากว่าอากาศเย็นนะครับ วันนี้ ใกล้จะฮอดปีใหม่แล้วพี่น้อง เหลืออีก 2 สัปดาห์กับปีใหม่แล้วนะครับ เทศกาลปีใหม่จะมาเยือนแล้วนะครับ ใครที่ต้องการของฝากไปฝากหมู่ฝากพวกอยู่กรุงเทพฯนะครับ หอมกระเทียมศรีสะเกษนะครับ มาเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ ตอนนี้ราคาก็ยังบ่แพงนะครับ หน้าหลังเมษาไปนั่นคือโล 80 นะครับ หอมโล 80 90 เลยนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่ 50 40 50 อยู่นะครับ ผู้ใดที่ต้องการหลายๆ มีราคาส่ง มีราคาลดให้นะครับ สอบถามได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นนะครับพี่น้อง เนื่องจากว่าเฮายังบ่มีคนฮู้นะครับ ว่าอยู่นี่มีขายคอหมูย่าง หรือว่ามีขายลูกชิ้นทอดนะครับ อยู่นี่คือคนเริ่มฮู้ก็คือมีหอมกระเทียมพริกแห้งน่ะ อยู่จุดนี้คนเริ่มฮู้แล้วนะครับ แต่ว่าพวกคอหมูย่าง พวกไอ้ลูกชิ้นทอดเขายังบ่ฮู้นะครับ ก็เลยบ่กล้าย่างหลายนะครับ บ่ทันหลายๆ ต่อไปนะครับ แผนการต่อไปคือจะลงโต๊ะ สิลงถังน้ำแข็งเพิ่มอีกหนึ่งถังนะครับ เพื่อแช่เครื่องดื่มนะครับ เพื่อแช่เครื่องดื่ม แล้วเราจะมีโต๊ะนั่งดื่มนะครับ มีกับแกล้มให้ มีไอ้น้ำเก๊กฮวยให้นะครับ สบายเลยครับพี่น้อง บรรยากาศเย็นๆ แบบนี้บ่ เอ้ย เอาดนตรีมาเปิดคลอเบาๆ บัดนี้ ผู้ใดไอ้กินแล้วรู้สึกว่าปวดเมื่อย อยากอาบสระผม มีช่างสระผมอีกนะครับ คือมาอยู่ที่นี่ครบจบจุดเดียวสบายใจนะครับพี่น้อง พระจันทร์สวยๆ ครับมื้อนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจหน่อยเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ